หดน้ำไว้มันก็ออก
สวัสดีตอนเช้าๆ ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮามาหาแหล่งแนวกินค่ะ แล้วก็ยาย แล้วกำลัง
เห็ดอยู่กองเฟือง
หา
ตัวนี้มันท่วมออก
ของกินตามภาษาอีสานบ้านเฮาค่ะนะคะ ไม่ต้องอะไรมากมายเลยนะคะ สำหรับเรื่องราวของของอยู่ของกินเป็นอีหยังที่หาง่ายมากๆ แค่เฮามีเฟืองกองเดียวค่ะ เอามากองสุมๆ ไว้ เราก็จะได้เห็ดเฟืองนะคะ นี่คือเห็ดเฟืองนะพี่น้อง เก็บได้บ่นี่แม่
เก็บได้
เก็บได้เลยบ่ นี่ค่ะ พี่น้อง นี่คือเห็ดเฟืองนะคะ ที่บ่ต้องเฮ็ดโรงเรือนให้มันยากค่ะนะคะ เฮาขนเฟืองมาปล่อยถิ่มไว้ แล้วก็เฮาก็สิได้ผลิตผล โอ้ โอ้ มีฮอดมดบัดนี้นะ เฮาก็สิได้นี่ โอ้ย มด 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 ซ้ำมาหยาดมดกินนะโลด เฮาก็ได้ นี่เลยนะคะ สองดอก นี่ก็มีค่ะพี่น้องค่ะ อีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ของกินหาง่ายง่าย บ้านเฮาก็มีมา ฝนตกมาก็มีของกิน จำพวกของเกิดในดินมาเป็นของกินคือเห็ดต่างๆ เห็ดปวก เห็ดกอ เห็ดไข่ ดอกใหญ่ๆ คือเห็ดกระด้าง ที่เห็นเขาเอิ้นเห็ดฟาง
นี่นะ นี่พวกออกมันก็ออกออก
ที่เห็นเขาเอิ้นเห็ดฟาง เรียกเป็นภาษากลาง อ่านว่าฟางนั่นแปลว่าเฟียง นี่
โอ้ย ตัวนั้นก็ตัวเอาค่าน้ำให้เราได้เด้อ ตู้ข่อยอยู่พี่
นี่ โอ้ ตอนนี้หลายค่ะพี่น้องคะนี่ เก็บค่ะ บนเนื้อที่ โอ้ย มีฮอดอันนี้ โอ้ย มีตัวนี้ด้วยอะ อีกือน้อย ย่านอยู่เด้ แต่ว่าหันสิเก็บ นี่
เออ มันเดี๋ยวบ่ได้อันนั้น มันก็พอได้กิน มื้อนั้นแม่เก็บไปก็ได้
ผู้ลางคนบอกว่าการสิกินเห็ด จะต้องประกอบด้วยโรงเรือนนะคะ ต้องมีเชื้อหงเชื้อเห็ด อันนี้เฮาบ่ค่ะ เฮามีแค่เฟืองกองเดียว เฮาก็สามารถที่สิแบบได้แกงหนึ่งพุ้นเด้นี่ กินอิ่มเบิดเฮือนค่ะ เห็นไหม ดอกประมาณว่าเขาขายอยู่ในตลาดเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าเฮาต้องแย่งกับอีกิ้งกือน้อยจักหน่อย โอ้ย แตกซ้ำ นี่ เอาก็ไปล้างขามันดีๆ เอาไปลาบค่ะพี่น้องนะ เอาไปลาบใส่ผักหอม ผักชีหลายๆ ผักชีต้นหอมหลายๆ อย่างให้มันหอมๆ จักหน่อย